ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อ่ารับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะอันนี้จะเป็นตัวทาทา ซี เอ็น จี ตัว เอช ดี ตัวเพลาลอยนั่นเองเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการก็คือ อ่า รถมีอาการเร่งไม่ขึ้นสะดุดอะไรประมาณนี้นะแก้ไม่จบนะแก้ไม่จบ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่นะหม้อน้ำลอยเพิ่งเปลี่ยนมาอ่าหม้อน้ำใหม่ แล้วก็กรองก๊าซลูกค้าซื้อมาให้เปลี่ยนให้แล้วก็ดูพวกเพลากงเพลากลางนะฮะเบื้องต้นเดี๋ยวเราลองวิ่ง test กันดูก่อนว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะฮะ ทดสอบวิ่ง test ก่อนแก้ไขนะฮะ รถมีอาการสะบัดสะบัดกระพือกระพือนะแปลกๆนะช่วงล่างหรือว่าเพลากลางนะฮะเนี่ยเสียงดังแก๊กๆเหมือนกากบาทแตก นะ เหมือนกากบาทเพลากลางแตกนะฮะ อืม โอเค เรามาดูว่าอาการเร่งไม่ขึ้นหรือเครื่อง เร่งไม่ออกอะไรประมาณเนี้ยนะต้องดูอาการก่อนว่ามันเป็นยังไงนะอันนี้ลอง test ดูก่อน อาการเร่งไม่ขึ้นนี่นะ เหยียบคันเร่งสุดแล้วนะรถมันจะตัดรอบคันเร่งเห็นไหม รถไม่ไปไปอยู่ประมาณแค่นี้ แล้วมันก็ตัดตึกตึกลึกรถกระเด้ากระเด้ากระเด้านะฮะ เนี่ยรถ เหยียบคันเร่งไว้สุดนะแล้วก็รถวิ่งไม่ออกอ่ะวิ่งได้อยู่แค่สี่สิบแล้วรถ คันเร่งก็กระเด้ากระเด้าตัดตัดเหยียบเหยียบไปไปนะเนี่ย อืม เออ อ่าอาการเร่งไม่ขึ้นกระตุกแปลกๆนะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอาการไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ หลังจากไปลองวิ่ง test มาดูแล้วนะก็คือหลักๆเลยเดี๋ยวจะ ล็อก mark ใหม่ ดูเปิดแก้ยางฝาครอบวาล์วนะรั่วนะเนี่ย รั่วไม่รู้ว่าน้ำมันลงมาอยู่ในเบ้าหัวเทียนไหมเมื่อกี้นี้น้ำมันเครื่องหยดลงมาในท่อไอเสีย นู่นอีกตัวหนึ่งนะ ท่อก็แปลงมาแล้วนะ ท่อไม่ใช่ของเดิมนะ โอ ทู ตัดต่อใหม่ นี่ นี่อีกตัวอีกปัญหาหนึ่งนั่นนะ แล้วก็ล็อก mark ใหม่ดูสายพาน timing ไล่ดูพวกช่วงล่างเพลากลาง อ่าอาการกระตุก อ่ะเบื้องต้นนะมาดู ช่วงล่างหลวมนะดู แขนลูกหมากจะหลุดแล้วเนี่ย แขนลูกหมาก อันนี้ก็เชื่อมมาปีกนกขาด ศูนย์ล้อไม่ได้นะศูนย์ล้อไม่ได้ ช่วงล่างด้านหน้า ทั้งชุดนะแล้วก็จาน ผ้าเบรกกินจานอยู่นะทั้งสองข้างเลยข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย นะ
ปีกนกฝั่งนี้แล้ว
กระปุกพวงมาลัยก็รั่วนะ ก็ปีกนก ปีกนกล่างฉีก ท่อไอเสียเนี่ยแบบนี้นะฮะ แปลงมา เนี่ยเล็กนิดเดียวอะปกติท่อมันใหญ่นะ มันก็รีบระบายไม่ทันนะเนี่ย ดู สาเหตุหลักๆนะเพลากลางเสียทั้งเส้นนะเนี่ย เนี่ยคอน เปลี่ยนตุ๊กตายังไงก็ไม่หายอะเนี่ย อ่า ประมาณนี้ ยกเส้นนะ แกนนี้สึก แล้วก็ตัวนี้ด้วย มันมาต้องต้องซื้อยกเส้นเนี่ย โอเค ชุดเพลานะ หน้าหลังอ่าอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นตัว เอช ดี หน้าแปลนน่าจะประมาณนี้นะฮะอันนี้ของลูกค้าที่ถอดออกมา ออกมานะเนี่ยแกนตัวนี้ที่เสียนะแล้วก็สะบัด ทำให้เปลี่ยนลูกปืนตุ๊กตาบ่อยๆดูอันเนี้ยเห็นไหมอันนี้ก็สะบัดจนกินเนี่ยเป็นรอยนะเสียใช้ไม่ได้นะครับเพลาไม่ดีแล้วนะ อ่าอันนี้ก็ ยกเปลี่ยนใหม่ หน้าตาจะประมาณนี้นะเพลาตัวลอยเพลาลอย เอช ดี หน้าแปลนจะใช้ ด้วยกันไม่ได้กับตัวธรรมดานะฮะทั้งหน้าทั้งท้ายตูดเกียร์ก็จะประมาณนี้ เปิดมาเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วล็อก mark ใหม่นะ mark ตรงนะครับ mark ตรงแล้วก็ สายพาน timing ก็พอได้อยู่นะก็สายพาน timing ก็ใช้ไปก่อน โอเค อันนี้เดี๋ยวแก้ในเรื่องน้ำมันรั่วนะเปิดฝาครอบวาล์วมาเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วใหม่ หัวเทียนบอส อาร์ หก ของแท้นะเพิ่งเปลี่ยนมาอ่าน่าจะใช้ของเดิมได้ คอยเดี๋ยวจะหุ้มฉนวนคอยเพิ่มกาวใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้หุ้ม หุ้มฉนวนคอยเพิ่มกาวนะฮะ อันนี้หุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่มกาวเครื่องตัวหนึ่ง หลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะอ่า มาดูโค้ดมันจะขึ้นเกี่ยวกับลิ้นปีกผีเสื้อนะ อ่า อ่าประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเบิ้ลนี่ เบิ้ลนะ นะ ได้ประมาณสามพันรอบกระตุกกระตุก อันนี้กดคาไว้นะ รถเร่งสะดุดสะดุดนะรถเร่งไม่ขึ้นนะเร่ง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 ตัดตัดนะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูเปลี่ยนลิ้นปีกผีเสื้อดูก่อน ไม่ลิ้นปีกผีเสื้อก็กล่องพังนะตอนนี้เคสนี้นะเดี๋ยวลองลองลิ้นปีกผีเสื้อก่อน อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนลิ้นปีกผีเสื้อแล้วนะ เปลี่ยนลิ้นปีกผีเสื้อแล้ว มาลองดูนะว่าหายไหม ลบไฟลบก็ลบไม่ออกนะเหมือนเดิม เบิ้ล เนี่ยรถเร่งได้สองพันรอบแล้วก็สะดุดสะดุด อ่าเบิ้ลเองนะเนี่ยเนี่ยก็ลอง อันนี้เหยียบคาไว้ โอเค ขึ้นลิ้นปีกผีเสื้อนะเหมือนเดิม อ่า ทดสอบนะเอากล่องมาเทสกับคันนี้นะฮะ อ่าลองดู อันนี้เหยียบคันเร่งไว้นะดูคันเร่งลงเองนะ เนี่ยเหยียบคันเร่งนะรถคันเร่งเร่งไม่ขึ้น อ่าเหยียบคันเร่งอยู่ เนี่ยตัดนะเหยียบคันเร่งอยู่วิ่งตัดขึ้นตัดลงนะ อ่า อ่าสรุปกล่องมีปัญหานะครับ กล่องเสีย อ่าทดสอบวิ่งเทสหลังแก้ไขนะฮะ อันนี้เรื่องกล่องลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะเราให้มาดูเกี่ยวกับช่วงล่างนะฮะ อ่ากล่องก็ยังตัดอยู่นะฮะ กระตุกกระตุกตัดตัด ต้องยกคันเร่งแล้วเหยียบใหม่ แต่เรื่องกระพือนะฮะ หายแล้วนะครับไอ้ที่ดังแก๊งๆนะฮะกระเพรากระเพรากระพือหายเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหานะ อืม โอเคนะฮะเนี่ยแต่เร่งไม่เนี่ยเร่งแล้วรอบคือเราเหยียบคันเร่งแล้วปุ๊บรถมันไม่วิ่งนะ อ่ารอบมันตัดสามพันรอบก็ตุกกระตุก โอเคประมาณนี้นะฮะ อ่ะสำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะอ่าเคสนี้นะ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถมีอาการเร่งสะดุดสะดุกเครื่องตัดกระตุกแปลกๆนะฮะ แล้วก็แจ้งเกี่ยวกับรถกระพือนะเกี่ยวกับช่วงล่างเคยทำมาแล้วไม่หายนะ หลักๆเลยนะ อ่าช่วงล่างก็คือชุดกากบาทชุดเพลาเพลากลางนะฮะทั้งเส้นมีปัญหาคือมันสึกนั่นเอง อ่าแล้วก็กล่อง อี ซี ยู เสียหนึ่งใบ อันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วนะฮะ แก้น้ำมันรั่วที่ฝาครอบวาล์ว อ่าอันนี้กล่อง เดี๋ยวลูกค้าจะไปหาเปลี่ยนเองทีหลังนะฮะคือตอนนี้ยังไม่พร้อมนะเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีหนึ่งอ่าหลักๆเลยอันนี้ก็ทำแค่นี้หุ้มฉนวนคอยนะเพิ่มกาว อ่าอันนี้ก็จบสวยๆ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทา ชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ